ชะตากรรมสามนิ้วตกงานระนาวย้อนแกนนำบุรีรัมย์สมัครงานหลายที่แต่ไม่มีใครรับ ชะตากรรมของเหล่าสามนิ้วนะโดยเฉพาะพวกบรรดาแกนนำทั้งหลายนะโดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะโดยกรณีของคุณจตุพรแซ่อึ้งหรือว่านิวนะแกนนำกลุ่มบุรีรัมย์ปลดแอกนะหลังที่โดนคดีการเมืองเนี่ยหกคดีนะรวมถึงม หนึ่งหนึ่งสอง ด้วยนะสืบเนื่องจากการชุมนุมที่ถนนสีลมเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะซึ่งเขาบอกว่าไปสมัครงานที่ไหนเนี่ยก็ถูกปฏิเสธค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเธอก็ได้เล่าว่าเธอเนี่ยตกงานมาปีกว่านะพยายามหางานไปสมัครงานเป็นผู้ช่วยพ่อครัวนะซึ่งก็เป็นอาชีพเธอเนี่ยก่อนที่เธอจะมาชุมนุมทางการเมืองนะคะซึ่งก็ได้รับการปฏิเสธนะคะบอกให้ไปเคลียร์คดีให้เสร็จก่อนมันไม่ใช่แค่รู้สึกหรอกมันลองมาแล้ว สี่ห้า ที่นะคะเขาก็บอกว่าเคลียร์คดีตัวเองให้เสร็จก่อนพอรู้ว่าโดนคดีเนี่ยก็ไม่มีใครกล้ารับเข้าไปทำงานค่ะจากกรณีเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเพจเป่าบุญจุนนะได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่มีชาวเน็ตรายหนึ่งนะคะได้ออกมาตั้งกระทู้ในเว็บไซต์ชื่อดังอย่างพันทิปนะที่บอกว่าโดนไล่ออกจากงานเพราะว่าเจ้านายเนี่ยไปเจอรูปโปรไฟล์หญิงเองก็ลำบากใน Facebook ของเรานะซึ่งก็มีการแคปภาพกระทู้มาแล้วก็บอกว่าจะไปตอบสักหน่อยพันทิปเนี่ยก็ดันลบออกไปแล้วนะซึ่งทางเพจเปาบุญจุนเนี่ยก็ได้โพสต์บอกว่าก็ลำบากสมพรปากไงปรบมือสินะคะย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะที่มีการชุมนุมกันอย่างต่อเนื่องนะคะที่มีกลุ่มเคลื่อนไหวกลุ่มนิสิตนักศึกษาเนี่ยที่ออกมาแสดงความไม่พอใจกับการบริหารประเทศของรัฐบาลนะคะมีการรวมตัวกันชุมนุมนะแล้วก็แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ต่างๆเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยยุบสภานะจนกลายเป็นประเด็นที่ร้อนแรงในโลกออนไลน์มาแล้วนะคะซึ่งก็มีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งนะคะในตอนนั้นเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะได้โพสต์บอกว่าผมไม่รับนักศึกษาที่เข้าร่วมชุมนุมเนี่ยเข้าทำงานในบริษัทของผมโดยเด็ดขาดเด็กพวกนี้ขาดความรู้ความเข้าใจวัฒนธรรมไทยอันดีงามนะคะแล้วก็เป็นปรปักษ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็ยังมีนักศึกษาอีกมหาวิทยาลัยหนึ่งถ้าจบมาเนี่ยผมก็ไม่รับเหมือนกันนะมันเป็นหอคอยงาช้างชัดๆนะทีนี้นะคะเรามาดูชะตากรรมของเหล่าสามนิ้วนะโดยเฉพาะบรรดาของพวกแกนนำทั้งหลายนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะนายประวิตร โรจนพฤกษ์นะผู้สื่อข่าวอาวุโสเครือหนังสือพิมพ์ข่าวสดนะได้โพสต์ข้อความใน Facebook ของตนเองนะคะเล่าถึงชะตากรรมของคุณจตุพรแซ่อึ้งหรือว่านิวนะซึ่งเป็นแกนนำกลุ่มบุรีรัมย์ปลดแอกนั่นเองแล้วก็เป็นสมาชิกของกลุ่ม วีโวด้วยนะคะหลังจากโดนคดีทางการเมืองเนี่ยหกคดีนะคะรวมถึงม หนึ่งหนึ่งสองด้วยนะคะเพราะถูกกล่าวหาว่าแต่งตัวชุดไทยนะมีการเดินล้อเลียนพระราชินีนั่นเองนะคะสืบเนื่องจากการชุมนุมที่ถนนสีลมนะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะเขาบอกว่าพบว่าไปสมัครงานที่ไหนเนี่ยก็ถูกปฏิเสธโดยนายประวิตรเนี่ยก็ได้ระบุข้อความหลังจากที่มีการพูดคุยกับ นิวนะคะบอกว่าโทษทางอ้อมของคนโดนคดีทางการเมืองกรณีจตุพรแซ่อึ้งนะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยได้ไปสัมภาษณ์นะคะคุณจตุพรซึ่งโดนคดีทางการเมืองเนี่ยหกคดีนะคะรวมถึงคดีมหนึ่งหนึ่งสองด้วยเพราะว่าถูกกล่าวหาว่าแต่งตัวแล้วก็เดินล้อเลียนแบบพระราชินีนะสืบเนื่องจากการชุมนุมที่ถนนสีลมเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีการแต่งชุดไทยอะไรต่างๆนะคะตอนนั้นเนี่ยเธอบอกว่าเธอเนี่ยตกงานมาแล้วนะคะปีกว่าพยายามหางานไปสมัครเป็นผู้ช่วยพ่อครัวเป็นอาชีพที่เธอเนี่ยทำก่อนที่จะมาร่วมชุมนุมทางการเมืองนั่นเองนะคะซึ่งก็ได้รับการปฏิเสธบอกว่าให้ไปเคลียร์คดีให้เสร็จก่อนนะคะซึ่งเขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่รู้สึกหรอกมันลองมาแล้ว สี่ถึงห้า ที่เขาก็บอกว่าเคลียร์คดีตัวเองให้เสร็จก่อนนะพอรู้ว่าโดนคดีเนี่ยก็ไม่มีใครกล้าที่จะรับเข้าไปทำงานนะคะหลังๆมาเนี่ยก็พยายามทำของขายแต่เศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยขายไม่ได้ตอนนี้ก็คิดอยู่ว่าจะปลูกผักนะคะซึ่งตัวคุณนิวจตุพรเองเนี่ยเขาบอกเขาก็เข้าใจนะว่าต้องลาทีนึงเนี่ย สองถึงสาม วันบ่อยๆเพื่อไปทำธุระเรื่องคดีที่กรุงเทพหรือว่าขอนแก่นนะคงไม่มีใครเนี่ยทำอาหารนะคะแล้วก็นายจ้างเนี่ยก็คงจะลำบากใจนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเธออยู่ที่บุรีรัมย์อาศัยบ้านพ่อแม่ที่อยู่จังหวัดอื่นนะคะและแม่ก็ส่งเงินมาช่วยบ้างแม้ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรนะคะอาหารหลักของเขาเนี่ยเป็นมาม่ากับไข่นะคะเป็นหนี้ธนาคารเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะยังดีที่ระยะหลังเนี่ยเขาบอกว่ามีกองทุนสาธารณะของฝั่งที่ไม่เอาหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยให้เบิกค่าเดินทางแล้วก็ที่พักได้แต่ค่าอาหารเนี่ยก็ต้องจ่ายเองนะไม่รวมไปถึงเวลาที่เสียไปด้วยนะคะส่วนการโดนหกคดีทางการเมืองเนี่ยแปลว่าเธอเนี่ยจะต้องเดินทางจากบุรีรัมย์เข้ากรุงเทพนะคะ หกถึงเจ็ด ครั้งนะคะแล้วตลอดปีกว่าเนี่ยบางครั้งก็เพื่อเซ็นลายมือในเอกสารเพียงจุดเดียวเพราะว่าระบบราชการไทยเนี่ยไม่ยอมให้เซ็นที่ภูมิลำเนานั่นเองนะแล้วก็ยังมีคดีที่ขอนแก่นแล้วก็บุรีรัมย์ด้วยนะคะเขาบอกว่าคือมันแพลนชีวิตลำบากมากเขาบอกงี้นะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาอายุ ยี่สิบห้า ปีแล้วก็เป็น แอล จี บี ที นะคะบอกว่าชีวิตเนี่ยมันก็แค่นั้นเลยนะคะซึ่งเขายังเปิดเผยอีกด้วยนะคะว่าพ่อแม่แฟนของเขาเนี่ยที่กาฬสินธุ์เนี่ยได้รับการเยี่ยมเยียนจากเจ้าหน้าที่รัฐนะคะไซโคเลยบอกว่าอย่าให้ลูกสาวเนี่ยไปคบกับจตุพรนะเพราะเรื่องการเมืองแล้วก็คดีอะไรต่างๆนะแต่ก็ยังมีปัญหานอนไม่หลับเนี่ยเบ้าตาคล้ำเลยเขาบอกมันจะเบลอๆหน่อยนะคะ ซึ่งปีเข้าปีที่สองนะปีปีนั้นนะปีนั้นนะเข้าปีที่สองเขาบอกว่าตั้งแต่โดนคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยอัยการสั่งฟ้องไปแล้วเขาบอกว่าเริ่มพิจารณาคดีไปแล้วนะคะซึ่งเขาก็เปิดใจแล้วก็ทิ้งท้ายนะบอกว่าหนูเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยทำให้เราเสียเวลาชีวิตจะฟ้องก็ไม่ฟ้องจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกเหนื่อยซึ่งมันก็ได้ผลนะแต่แต่แต่นะเขาบอกว่าต่อสู้ต่อสู้อยู่แล้วแต่แค่เหนื่อยนะคะมันมาขนาดนี้เนี่ยมันถอยไม่ได้แล้วนะอันนี้เขาทิ้งท้ายไว้ค่ะ
ต่างชาติรักเมืองไทยครับตอกหน้าดาราสามนิ้วด้อยค่าประเทศตัวเองครับ เพจดัง Street Hero วี สาม ครับได้แสดงความคิดเห็นไว้นะครับว่าหลายคลิปเลยนะครับที่เห็นนักท่องเที่ยวเนี่ยชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบรักในประเทศไทยครับแต่กับดาราบางกลุ่มครับด้อยค่าในประเทศซึ่งประเด็นนี้นะครับได้มีชาวเน็ตเนี่ยโยงกันมากครับจากเหตุที่ดาราอวยส้มแซะประเทศตัวเองครับหรืออย่างประเด็นตอกหน้าดาราอยากย้ายประเทศด้อยค่าประเทศตัวเองแต่ทั่วโลกกลับยกย่องไทยครับ คนไทยถามชาวต่างชาตินะครับว่าทำไมถึงรักประเทศไทยกันนะครับฝรั่งเนี่ยลุมตอบกันเลยนะครับเพราะว่าคนไทยเนี่ยมีความสุภาพครับอาหารก็ยอดเยี่ยมชายหาดก็สวยรวมไปถึงการให้เกียรติของคนไทยเนี่ยมันยอดเยี่ยมมากจริงๆครับ กลายเป็นกระแสที่คนไทยได้ยินนะครับต่างก็พากันยิ้มแก้มปริเลยก็ว่าได้ครับจากกรณีที่มีกลุ่ม Facebook Love Thailand ครับซึ่งสมาชิกส่วนใหญ่นะคุณผู้ชมเป็นชาวต่างชาติครับที่เคยได้มาใช้ชีวิตในประเทศไทยไม่ว่าจะมาท่องเที่ยวหรือว่าทำงานนะครับได้มีการเข้ามาอยู่ร่วมกันและร่วมแชร์ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับประเทศไทยเนี่ยอยู่เสมอโดยแอดมินของกลุ่มนะครับได้มีการโพสต์คำถามจากคนไทยถึงชาวต่างชาติว่าเขาเนี่ยไม่เข้าใจเลยว่าทำไมชาวต่างชาติเนี่ยถึงได้มีคนรักประเทศไทยเนี่ยมากขนาดนี้หลายคนนะครับก็บอกว่ารู้สึกแย่มากที่ต้องจากประเทศไทยไปแต่ในมุมมองของผมเนี่ยที่เป็นคนไทยเนี่ยผมเกลียดสิ่งนี้มากยกตัวอย่างเช่นรัฐบาลครับอ่าเอาแล้วไงครับถ้างั้นนะครับทำไมพวกคุณเนี่ยถึงยังเลือกที่จะรักประเทศไทยผมขอตัวอย่างและเหตุผลด้วยนะครับซึ่งก็มีสมาชิกกลุ่มนะครับที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาให้เหตุผลกันมากมายเลยนะครับโดยทางทีมงานนะครับได้มีการแปลเป็นภาษาไทยมาให้อาทิเช่นนะครับขอไม่เรียงลำดับความสำคัญสภาพอากาศก็ดีชายหาดก็ดีไลฟ์สไตล์ของคนไทยอาหารวัฒนธรรมและผู้คนทุกอย่างดีไปหมดเลยครับหกปีที่ผมอยู่มาที่เนี่ยผมพูดเลยว่าอาหารไทยเนี่ยอร่อยมากครับที่นี่ครับเต็มไปด้วยสีสันผู้คนและความสุขของใบหน้าพวกเขาเนี่ยมีแต่รอยยิ้มครับอาชญากรรมต่ำอาหารเป็นเลิศผู้คนก็มีน้ำใจผู้คนมีความสุภาพอาหารรสชาติยอดเยี่ยมชายหาดสวยเกาะต่างๆก็สวยการให้เกียรติของคนที่นั่นเนี่ยยอดเยี่ยมมากผมเชื่อคำพูดนี้มาโดยตลอดว่าควรให้เกียรติเมื่อได้รับการให้เกียรติกันแม้กระทั่งเด็กๆก็มีสิ่งนี้ครับมันเหมือนกับการใช้ชีวิตในยุค แปดสิบ และผมชอบช่วงเวลาเหล่านั้นมากครับผมเนี่ยอาศัยอยู่แถบอีสานนะครับโดยที่ไม่รู้ภาษาไทยเลยผมก็ยังใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นได้มันเจ๋งมากครับและอีกความคิดเห็นหนึ่งนะครับได้บอกไว้ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่พิเศษมากมีทั้งประเพณีโบราณครับแต่ว่าก็ยังมีความทันสมัยอยู่ร่วมกันมีภูมิทัศน์ที่งดงามและหลากหลายมีความเงียบสงบแต่ในขณะเดียวกันก็มีบรรยากาศที่มีชีวิตชีวา มีบรรยากาศของการทุ่มเทการทำงาน ผู้คนเนี่ยก็เข้ากับคนอื่นง่าย แน่แหละครับ ชีวิตเนี่ยมันอาจจะไม่ง่ายเสมอไป ชีวิตที่เรียบง่ายและง่ายดายปราศจากความยุ่งยากที่ไม่จำเป็น แต่ในมุมมองของชาวต่างชาติคนนี้นะครับ เขาบอกว่ายังมีสิ่งอื่นเพิ่มเติมที่อาจมองไม่เห็นในแว็บแรก แต่มีให้เห็นทุกวัน คือประเทศไทยครับเป็นเมืองพุทธครับ ซึ่งตามประเพณีวัฒนธรรมแล้วเนี่ยมีส่วนอย่างมากต่อความเป็นอยู่ที่ดี ที่เห็นได้จากประเทศนี้เมื่อเรามาอยู่ที่ไทยครับ และนอกจากนี้ครับคุณผู้ชมฮะยังมีความคิดเห็นจากชาวต่างชาติที่ชื่นชมประเทศไทยในแง่มุมดีๆ อีกมากมายเลยครับ ซึ่งก็คงไม่แปลกใจนักนะครับว่าทำไมชาวต่างชาติที่มาอยู่ไทยเนี่ยแม้จะมาอยู่เที่ยวหรือว่ามาอยู่อาศัย ต่างก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากคนไทยเป็นอย่างมากครับ ยกตัวอย่างง่ายๆแล้วคุณผู้ชมฮะอย่างกรณีเขย่าวงการยูทูบเบอร์วินาทีนี้เลยก็ว่าได้ครับหนุ่มๆเกาหลีจากช่อง YouTube คันเลนครับนำโดยนายคันเลนเจ้าของช่องพร้อมผองเพื่อนอาทิพี่จองและน้องแดนครับที่ชอบมาสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะจนคนไทยเนี่ยติดใจกันทั่วทั้งประเทศ และสามารถกวาดความนิยมสูงแบบฉุดไม่อยู่ เติบโตแบบก้าวกระโดดด้วยนะครับ มียอด engagement รวมกว่า ยี่สิบ ล้านครั้ง รวมไปถึงเตรียมเป็นพรีเซนเตอร์อุทยานแห่งชาติ และคุณคันเลนนะครับ เสนอไม่คิดค่าตัวอีกด้วยครับ หรืออย่างกรณีก่อนหน้านี้ครับที่คุณเรียวตะครับอินฟลูเอนเซอร์ญี่ปุ่นชื่อดังออกมาซัดนะครับสุดทนฮะหลังเห็นขยะเนี่ยเกลื่อนเมืองนะครับโดยคุณเรียวตะนะครับได้ออกมาอัดคลิปในช่วงของการเคาน์ดาวน์ปีที่ผ่านมาวันเนี่ยหลังจากมีเคาน์ดาวน์จบแล้วเนี่ยมีขยะเนี่ยเกลื่อนเมืองโดยเฉพาะในกทมครับโดยหนุ่มเรียวตะครับกล่าวว่าผมเนี่ยชอบบรรยากาศเคาน์ดาวน์ที่ไทยนะครับแต่ทุกปีทุกปีเนี่ยรู้สึกว่าเคาน์ดาวน์เสร็จแล้วก็เนี่ยจะเห็นแต่ขยะเนี่ยเยอะมากครับอยากให้รับผิดชอบขยะของตัวเองด้วยรบกวนทิ้งให้ถูกที่เพราะว่าคนเก็บขยะเนี่ยน่าสงสารครับซึ่งจากประโยคเด็ดนี้นะครับก็เรียกได้ว่าชาวเน็ตเนี่ยต่างก็พากันชื่นชมแล้วก็เอ็นดูอินฟลูเอนเซอร์ชาวญี่ปุ่นคนนี้เป็นอย่างมากครับ โดยอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับทางที่ความจริงแล้วเนี่ยทีมข่าวของเราเนี่ยไม่อยากจะเปรียบเทียบเรื่องราวแบบนี้เลยนะครับแต่มันอดไม่ได้ครับเพราะว่ามีเพจดังอย่าง Street Hero ครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าหลายคลิปแล้วนะครับนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยรักประเทศไทยมากกว่ากลุ่มด้อยค่าในประเทศครับซึ่งจากประเด็นนี้นะครับชาวเน็ตก็ได้มีการโยงเหตุก่อนหน้าครับไม่ว่าจะเป็นเหตุที่ดาราอวยส้มแซะประเทศตัวเองหรืออย่างประเด็นตอกหน้าดาราอยากย้ายประเทศด้อยค่าประเทศตัวเองแต่ทั่วโลกเนี่ยกลับยกย่องครับซึ่งในกรณีพวกนี้นะครับก็มีดารามากมายเลยนะครับออกมาชี้ว่าตนเนี่ยอยากอยู่ในประเทศที่ดีและมองเห็นแสงสว่างมากกว่านี้ครับ อย่างกรณีของคุณแจมในกดจำนะครับ หรือว่าในกรณีของคุณก้องห้วยไร่เนี่ยที่ทำโซเชียลระอุเลยนะครับ หลังออกมาโพสต์ข้อความว่าถูกปลูกฝังว่าเราควรอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่จนสุดท้ายเรามองไม่เห็นแสงเลย หรือว่าอีกหนึ่งนักแสดงแนวหน้าของไทยอย่างคุณณัฐเทพหัสดินณอยุธยาครับ ที่ได้เคยออกมาโพสต์ข้อความยาวเหยียดสรุปใจความได้ว่าเกิดเมืองไทยรักเมืองไทย แต่จะสอนลูกให้เป็นคนดีได้อย่างไง ถ้าวันหนึ่งลูกถามว่าทำผิดก็ไม่เห็นเป็นไรเลย เพราะว่าใครก็ทำกันครับ โดยทั้งหมดนี้นะคุณผู้ชมฮะเป็นความคิดเห็นจากชาวเน็ตเท่านั้นนะครับ ลูกเพจของเราล่ะฮะชอบเรื่องราวแบบนี้ไหมครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวของเราด้วยนะครับ